สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเกียวและก็ช่องแมวเล่าหนังกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมขอพักจากหนังมาเฟียพาทุกคนมาพบกับหนังที่เป็นต้นแบบของหนังสยองขวัญหลายๆเรื่องในปัจจุบันหนังเรื่องนี้นั้นมีชื่อเรื่องว่า The Shining ครับหนังเรื่องนี้จะเล่าถึงครอบครัวของแจ็คที่ย้ายไปอาศัยอยู่บนโรงแรมสุดหรูบนภูเขาที่ห่างไกลจากผู้คนเพียงลำพังโดยที่โรงแรมแห่งนี้จะปิดทำการในช่วงหน้าหนาวความเงียบเหงาอ้างว้างและความมืดมนของโรงแรมผีแห่งนี้ค่อยๆเปลี่ยนแจ็คให้กลายเป็นคนละคนครอบครัวของแจ็คจะเอาตัวรอดจากโรงแรมนี้อย่างไรโรงแรมผีจะสามารถกลืนกินครอบครัวนี้ไปได้หรือไม่ก่อนที่เราจะไปรับชมหนังเรื่องนี้พร้อมกันผมอยากรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและคำเตือนนะครับหากใครต้องการจะไปดูหนังเรื่องนี้เองผมขอให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเอาล่ะครับหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ลองมาฟังผมเล่ากันดูครับ หนังนั้นเริ่มต้นมาที่รถสีเหลืองคันหนึ่งได้ขับมาจอดที่โรงแรมสุดหรูแห่งหนึ่งที่ตีนเขาครับชายใส่สูทคนนี้นั้นมีชื่อว่าแจ็คทอร์แรนต์วันนี้แจ็คนั้นเดินทางมาพบกับอัลแมนซึ่งเป็นผู้บริหารของโรงแรมแห่งนี้เมื่ออัลแมนเห็นว่าแจ็คมาถึงเขาก็บอกให้เลขาไปตามบิลมาที่ห้องอัลแมนได้แนะนำให้แจ็คกับบิลรู้จักกันแจ็คนั้นเป็นทั้งครูและนักเขียนเขาจะเป็นคนมาดูแลโรงแรมแห่งนี้ในช่วงหน้าหนาวอัลแมนนั้นเล่าให้ฟังว่าการทำงานของโรงแรมโอเวอร์ลุกนั้นไม่เหมือนกับที่อื่นพวกเราจะทำงานกันตั้งแต่ 15 พฤษภาคมไปจนถึง 30 ตุลาคมจากนั้นโรงแรมก็จะปิดยาวไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้าเพราะในช่วงหน้าหนาวหิมะของที่นี่นั้นจะสูงปกคลุมถนนไปหมดทำให้รถไม่สามารถเข้าออกได้งานของแจ็คก็คือการดูแลและซ่อมบำรุงอุปกรณ์ทำความร้อนต่างๆแจ็คบอกว่าเขาไม่ติดอะไรอันแมนจึงเล่าต่อไปว่าความน่ากลัวอีกอย่างก็คือความเงียบเหงาและการถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงแจ็คจึงตอบอัลแมนไปว่านั่นก็เป็นอีกสิ่งที่เขาต้องการเพราะตอนนี้แจ็คกำลังเขียนผลงานใหม่ของเขาอยู่การได้ใช้ชีวิตอยู่เงียบๆคนเดียว5 เดือนจะเป็นประโยชน์กับงานของเขามากอันแมนได้ยินดังนั้นก็ใจชื้นเพราะว่าความเงียบเหงาอ้างว้างนั้นเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายๆคนอันแมนบอกกับแจ็คว่าเขามีเรื่องสุดท้ายที่จะต้องบอกกับแจ็คเอาไว้ก่อนที่จะมอบตัวแจ็คให้กับบิลรับช่วงต่ออันแมนนั้นได้เล่าให้แจ็คฟังถึงโศกนาฏกรรมในปี 70 คนที่เคยทำงานตำแหน่งเดียวกับอันแมนก่อนหน้านี้เขามีชื่อว่าชาวเกรดี้ชาวเกรดี้นั้นเป็นคนที่มีประวัติการทำงานที่ดีเขาเคยมาดูแลโรงแรมแห่งนี้ในช่วงหน้าหนาวชาวนั้นมากับเมียของเขาและลูกสาวอีก2 คนในฤดูหนาวปีนั้นชาวได้เกิดอาการผิดปกติทางจิตขึ้นมาเขาอาละวาดและฆ่าครอบครัวของเขาตายด้วยขวานก่อนที่เขาจะยิงตัวเองตายตามด้วยปืนตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาการที่คนสมัยก่อนนั้นเรียกกันว่าไข้กระท่อมมันสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อผู้คนถูกขังให้อยู่ร่วมกันเป็นเวลานานแจ็คได้ยินก็รีบบอกอัลแมนไปว่าเขามั่นใจว่าเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดกับครอบครัวของเขาอย่างแน่นอนภาพตัดมาที่เมียและลูกของแจ็คนะครับเมียของแจ็คนั้นมีชื่อว่าเวนดี้ส่วนลูกของแจ็คนั้นมีชื่อว่าแดนนี่ครับแดนนี่ได้ชวนให้แม่ของเขาไปอยู่ที่โรงแรมโอเวอร์ลุกกับเขาและพ่อ ในช่วงหน้าหนาวนี้ ในคืนนั้นแดนนี่ลูกชายของแจ็คได้คุยกับเพื่อนในจินตนาการของตัวเองซึ่งมีชื่อว่าโทนี่ครับ จากนั้นจู่ๆแดนนี่ก็ตาเหลือกขึ้นมาและมองเห็นภาพนิมิตของตัวเอง เขายืนอยู่ที่หน้าลิฟต์สีแดง มีเลือดจำนวนมากไหลออกมาจากห้อง เด็กผู้หญิงสองคนอยู่ในชุดสีฟ้าจ้องมองมาที่เขา อีกทั้งเขายังเห็นตัวเองกำลังยืนอ้าปากค้างอยู่ที่นั่นด้วย จากนั้นภาพก็ตัดไปที่แดนนี่กำลังพูดคุยอยู่กับหมอนะครับ หลังจากที่หมอคุยกับแดนนี่เสร็จ หมอก็ได้ชวนเวนดี้ไปคุยกันที่ห้องข้างๆ หมอบอกกับเวนดี้ว่าแดนนี่อาการปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เวนดี้ได้ยินแบบนั้นก็โล่งอกครับ หมอถามเวนดี้ต่อไปว่าแดนนี่เริ่มมีเพื่อนในจินตนาการตั้งแต่เมื่อไหร่ เวนดี้เล่าว่ามีอยู่คืนหนึ่งแจ็คกลับบ้านมาในสภาพที่เมามาก เขาพบว่าแดนนี่ไปวุ่นวายกับโต๊ะทำงานของเขาจนเละ แจ็คก็เลยดึงแขนแดนนี่ออกมาจากโต๊ะ เขาทำรุนแรงเกินไปทำให้แดนนี่ไหล่หลุด เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้แจ็คเลิกเหล้าอย่างเด็ดขาด และแดนนี่ก็เริ่มมีเพื่อนในจินตนาการของเขาที่มีชื่อว่าโทนี่ วันรุ่งขึ้นแจ็คขับพาครอบครัวของเขาไปยังโรงแรมโอเวอร์ลุก ในตอนนี้นั้น โรงแรมแห่งนี้กำลังเตรียมตัวปิดให้บริการในหน้าหนาว อันแมนพาแจ็คและครอบครัวเดินสำรวจรอบๆโรงแรม และเล่าให้พวกเขาฟังว่าการออกแบบของโรงแรมแห่งนี้นั้น ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกอินเดียแดง มันเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเหล่าเศรษฐีและดาราดังมากมาย ภาพตัดมาที่แดนนี่นะครับ ในขณะที่เขากำลังปาลูกดอกอยู่ในห้องเล่นเกม จู่ๆแดนนี่ก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง เขาจึงหันกลับไปดูที่ด้านหลัง แดนนี่ช็อกจนหายใจไม่ทั่วท้อง ภาพที่เขาเห็นก็คือเด็กสาวในชุดสีฟ้าที่เขาเคยเห็นในภาพนิมิต แดนนี่นั้นยืนจ้องพวกเธออยู่สักพัก จนกระทั่งพวกเธอเดินออกจากห้องไป กลับมาที่อัลแมนนะครับ เขากำลังพาแจ็คกับเวนดี้ไปดูห้องของพวกเขา ในช่วงหน้าหนาวจะมีแค่ห้องนี้เท่านั้นที่ใช้เครื่องทำความร้อนได้ จากนั้นอัลแมนก็พาครอบครัวของแจ็คไปเดินดูสวนวงกตซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของโรงแรมแห่งนี้ พวกเขาสร้างโรงแรมแห่งนี้ขึ้นมาบนสุสานของพวกอินเดียแดง แจ็คกับอัลแมนคุยกันไปได้สักพัก พนักงานก็ได้พาแดนนี่เดินเข้ามา หัวหน้าเชฟก็เลยอาสาพาแดนนี่และเวนดี้ทัวร์ห้องครัวของโรงแรม เวนดี้เดินชมครัวอันใหญ่โตมโหฬารของโรงแรม และมาหยุดอยู่ที่ห้องแช่แข็งที่เก็บเนื้อสัตว์ทั้งหมดเอาไว้ หัวหน้าเชฟบอกว่าเวนดี้และครอบครัวนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารเลย เพราะในห้องนี้มีเนื้อสัตว์เกือบทุกประเภทเก็บเอาไว้ จากนั้นหัวหน้าเชฟก็ถามแดนนี่ไปว่าด็อกชอบกินอะไร ซึ่งด็อกนั้นก็เป็นชื่อเล่นของแดนนี่ แดนนี่จึงตอบกลับไปว่าเฟรนช์ฟราย หัวหน้าเชฟก็เลยปิดห้องแช่แข็ง และพาพวกเขาไปดูที่อื่นต่อ ระหว่างทางเวนดี้ก็ได้ถามหัวหน้าเชฟไปว่าทำไมหัวหน้าเชฟถึงรู้ชื่อเล่นของแดนนี่ได้ เพราะมีแต่เวนดี้กับแจ็คเท่านั้นที่รู้ชื่อนี้ และเวนดี้ก็มั่นใจว่าเธอเพิ่งเคยเจอกับหัวหน้าเชฟเป็นครั้งแรก หัวหน้าเชฟนั้นไม่ได้ตอบอะไร แต่พาพวกเขามาดูที่ห้องเก็บเสบียงกันต่อ ห้องนี้มีไว้สำหรับเก็บอาหารกระป๋องทุกชนิด รวมไปถึงพวกของแห้งด้วย ขณะที่หัวหน้าเชฟกำลังอธิบายว่าของในห้องมีอะไรอยู่บ้าง แดนนี่นั้นก็เกิดอาการผิดปกติขึ้นอีกครั้ง เขาเห็นภาพหัวหน้าเชฟกำลังยืนคุยอยู่กับแม่ จากนั้นก็ได้ยินเสียงแว่วเข้ามาในหัวว่า ชอบกินไอศครีมไหมด็อกทำเอาแดนนี่รู้สึกช็อกไปสักครู่ เมื่อหัวหน้าเชฟแนะนำห้องเก็บเสบียงเสร็จ เขาก็พาเวนดี้ออกมาจากห้อง นั่นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อัลแมนกับแจ็คเดินออกมาพอดีอัลแมนบอกกับหัวหน้าเชฟว่าเขาจะขอยืมตัวเวนดี้ไปแป๊บหนึ่ง หัวหน้าเชฟบอกว่าไม่มีปัญหา ก่อนที่เขาจะหันไปถามกับแดนนี่ว่าชอบกินไอศครีมไหมด็อก จากนั้นหัวหน้าเชฟจึงเดินจูงมือแดนนี่ไปกินไอศครีมช็อกโกแลตด้วยกัน ระหว่างที่กินไอติมอยู่ หัวหน้าเชฟก็ถามแดนนี่ไปว่าแดนนี่รู้ไหมทำไมหัวหน้าเชฟถึงรู้ว่าแดนนี่ชื่อด็อก แดนนี่นั้นนั่งอึ้งไปสักพักครับ จากนั้นหัวหน้าเชฟก็เล่าว่า สมัยเขายังเป็นเด็ก เขาสามารถคุยกับคุณย่าได้โดยที่ไม่ต้องเปิดปากเลย คุณย่าเรียกสัมผัสวิเศษนี้ว่า Shining ในตอนแรกหัวหน้าเชฟคิดว่าเขากับคุณย่ามีความสามารถพิเศษนี้กันอยู่สองคน แต่แท้ที่จริงแล้วยังมีคนแบบแดนนี่กับหัวหน้าเชฟอยู่อีกมากมาย เพียงแต่ว่าคนเหล่านั้นยังไม่รู้ตัว ซึ่งสัมผัสพิเศษของแดนนี่ก็คือคนในจินตนาการของเขา โทนี่นั้นมักจะมาเข้าฝันบอกเรื่องราวต่างๆ ให้แดนนี่ฟัง หัวหน้าเชฟเลยถามแดนนี่ว่าโทนี่นั้นมีพูดอะไรเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้หรือเปล่า แดนนี่บอกว่าโรงแรมแห่งนี้เคยเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นใช่ไหมที่ห้อง 237 พอหัวหน้าเชฟได้ยินเลขห้อง เขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก และก็บอกกับแดนนี่ว่าห้ามไปยุ่มย่ามที่ห้องนั้นเป็นอันขาด เขานั้นย้ำแล้วย้ำอีกไม่ให้แดนนี่เดินเข้าไปเฉียดที่ห้องนั้น1เดือนต่อมา ครอบครัวของแจ็คใช้ชีวิตกันตามปกติในโรงแรมหรู ทุกคนในครอบครัวมีความสุขกับการอยู่ที่นี่ วันหนึ่งขณะที่แดนนี่ขี่จักรยานไปตามทาง เขาบังเอิญผ่านไปที่ห้อง 237 เข้า แดนนี่เกิดความอยากรู้อยากเห็นจึงเดินเข้าไปเปิดประตูห้อง ปรากฏว่าประตูห้องนี้ได้ถูกล็อกเอาไว้ จากนั้นสัมผัสพิเศษของแดนนี่ก็ทำงานอีกครั้ง แดนนี่เห็นภาพของเด็กสาวสองคนอีกแล้ว เขาเริ่มรู้สึกกลัวจึงรีบปั่นจักรยานหนีไป ภาพตัดกลับไปที่แจ็คนะครับ ในขณะที่เขากำลังนั่งพิมพ์งานอยู่อย่างขมักเขม้น เวนดี้ได้เดินมาทักทายกับเขา แต่แจ็คก็กลับหัวเสียใส่เธอ เขาหาว่าเวนดี้มาทำลายสมาธิของเขา จากนั้นก็หยิบกระดาษที่พิมพ์ไว้ ฉีกทิ้งด้วยความโมโห แจ็คเริ่มตั้งกฎขึ้นมาว่าเวนดี้นั้นห้ามมารบกวนเขาเวลาทำงานอีกเป็นอันขาด แจ็คยังพูดจาแย่ๆใส่เวนดี้ก่อนที่จะไล่เธอออกไป จากนั้นเวนดี้กับแดนนี่ก็ออกไปเล่นหิมะกันข้างนอกอย่างสนุกสนานตามภาษาแม่ลูก ทิ้งให้แจ็คที่เอาแต่ทำงานไว้คนเดียวในห้องโถง แจ็คได้ยินเสียงแม่ลูกเล่นกันอย่างมีความสุข จึงเดินเข้าไปดูทั้งสองคนผ่านทางหน้าต่าง ตอนนี้สายตาของแจ็คนั้นเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาดูเหมือนกับว่ากำลังเริ่มจะวิปริต ตัดมาที่เวนดี้นะครับ ตอนนี้เธออยู่ในห้องวิทยุสื่อสาร เวนดี้ทดลองใช้เครื่องพวกนี้ จนสามารถวิทยุไปที่สถานีตำรวจได้ เวนดี้แจ้งกับพวกตำรวจว่า ตอนนี้โทรศัพท์ของโรงแรมนั้นใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ตำรวจก็บอกว่าช่วงนี้พายุหิมะนั้นแรงมาก มันน่าจะทำให้สายโทรศัพท์เสียหาย และคงจะไม่มีใครไปซ่อม จนกว่าจะหมดหน้าหนาวนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็ให้เธอแจ้งมาทางนี้ได้เลย อีกทั้งทางตำรวจก็ยังกำชับ ให้เวนดี้เปิดวิทยุสื่อสารเอาไว้ด้วยตลอด ภาพตัดมาที่แดนนี่นะครับ เขากำลังถีบจักรยาน3ล้อไปทั่วโรงแรมเช่นเคย แดนนี่ขี่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปพบเข้ากับเด็กสาวสองคนในชุดสีฟ้าอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเธอทักทายแดนนี่และก็ชวนเขาไปเล่นด้วยกันแดนนี่นั้นช็อกจนพูดอะไรไม่ออกจากนั้นเขาก็เห็นภาพนิมิตอีกครั้งเด็กสาวสองคนได้ถูกขวานจามจนเละเทะและพวกเธอก็กำลังขยับเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆแดนนี่กลัวจนต้องเอามือมาปิดตาเอาไว้แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นก็พบว่าเด็กสาวสองคนนั้นได้หายไปแล้วอยู่มาวันหนึ่งขณะที่แดนนี่กำลังดูทีวีอยู่กับเวนดี้แดนนี่นั้นเกิดอยากเล่นเป็นนักดับเพลิงจึงได้ขอแม่เข้าไปเอาชุดดับเพลิงในห้องนอนเวนดี้ก็บอกว่าแจ็คเพิ่งจะเข้าไปนอนได้ไม่นานไว้ค่อยไปเอาวันหลังได้ไหมแต่แดนนี่ก็งอแงจะเข้าไปให้ได้เขารับปากว่าจะย่องเข้าไปให้เงียบที่สุดเวนดี้รู้สึกได้ว่าช่วงนี้แจ็คนั้นเริ่มเปลี่ยนไปจึงพยายามห้ามแดนนี่ไม่ให้เข้าไปรบกวนพ่อแต่นั่นก็ไม่สำเร็จเธอก็เลยกำชับแดนนี่ไปว่าห้ามส่งเสียงเด็ดขาดแดนนี่แอบย่องเข้าไปในห้องและพบว่าแจ็คนั้นนั่งตาลอยอยู่ข้างเตียงเมื่อแจ็คเห็นแดนนี่เขาก็เรียกแดนนี่เข้าไปกอดแจ็คถามแดนนี่ว่าเขาชอบที่นี่ไหมแดนนี่บอกว่าเขาชอบแจ็คบอกว่าดีแล้วเพราะเขานั้นอยากให้ลูกอยู่กับเขาที่นี่ตลอดไปแดนนี่ถามแจ็คไปว่าพ่อจะไม่ทำร้ายแดนนี่กับแม่ใช่ไหมแจ็คนั้นอ้ำอึ้งไปสักพักก่อนจะบอกว่าเขานั้นรักลูกมากที่สุดในโลกภาพตัดมาที่แดนนี่นะครับกำลังเล่นรถไฟอยู่ที่ทางเดินแต่จู่ๆก็มีลูกบอลปริศนาไหลเข้ามาชนเข้ากับรถไฟของเขาแดนนี่นั้นเงยหน้าขึ้นมาแต่ก็ไม่พบกับใครเลยแดนนี่คิดว่าแม่เขาคงจะเป็นคนทำแดนนี่เดินสำรวจไปรอบๆและพบเข้ากับห้องห้องหนึ่งที่ประตูห้องนั้นแง้มเปิดเอาไว้อยู่ห้อง237ที่เคยถูกล็อกเอาไว้ณตอนนี้มันได้เปิดออกมาเองแล้วแดนนี่จึงตัดสินใจเข้าห้องไปเพราะคิดว่าเวนดี้อาจจะอยู่ข้างในนั้นตัดกลับมาที่เวนดี้นะครับตอนนี้เธอกำลังตรวจความเรียบร้อยอยู่ที่ห้องไฟในขณะที่เธอกำลังง่วนอยู่กับงานจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นเธอตามต้นตอของเสียงไปจนเจอกับแจ็คนอนฟุบอยู่บนโต๊ะทำงานและก็กำลังกรีดร้องด้วยความทรมานเวนดี้รีบวิ่งเข้าไปปลุกแจ็คให้ตื่นขึ้นและเมื่อแจ็คตื่นขึ้นก็บอกกับเวนดี้ว่าเขาเพิ่งฝันร้ายและมันเป็นฝันที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเขาเลยแจ็คเล่าให้เวนดี้ฟังว่าในฝันของเขานั้นเขาได้ฆ่าเวนดี้กับแดนนี่ตายจากนั้นก็หั่นศพพวกเขาทั้งสองคนเป็นชิ้นๆแจ็คเริ่มใจคอไม่ดีเวนดี้เลยพาแจ็คลุกขึ้นมาจากพื้นขึ้นมานั่งบนเก้าอี้จู่ๆแดนนี่ก็เดินเข้ามาเวนดี้เข้าไปหาแดนนี่แล้วก็พบว่าในตอนนี้แดนนี่ตกอยู่ในภาวะช็อกและที่คอของเขานั้นก็มีรอยแดงช้ำอยู่เวนดี้กอดลูกแล้วก็โวยวายใส่แจ็คเพราะเธอคิดว่านี่เป็นฝีมือของแจ็คเวนดี้อุ้มลูกแล้วก็วิ่งหนีออกไปจากห้องภาพตัดมาที่แจ็คกำลังเดินอยู่คนเดียวตามทางเขาเริ่มมีอาการสติหลุดลอยและบ้าคลั่งอย่างชัดเจนแจ็คเดินไปที่บาร์เหล้าเพื่อให้แอลกอฮอล์ได้ช่วยบรรเทาจิตวิญญาณของเขาแต่ทางโรงแรมก็ได้เก็บเหล้ากลับไปหมดแล้วแจ็คจึงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวที่บาร์อันว่างเปล่าแจ็คนั้นเริ่มเห็นภาพหลอนและคิดว่ามีบาร์เทนเดอร์อยู่ที่นั่นด้วยอีกคนหนึ่งเขาเริ่มคุยปรับทุกข์และก็ดื่มเหล้าไปกับบาร์เทนเดอร์ในจินตนาการอยู่สักพักจากนั้นเวนดี้ก็ได้ถือไม้วิ่งตามแจ็คมาที่บาร์เวนดี้นั้นร้องไห้ฟูมฟายและก็เล่าให้แจ็คฟังว่าแดนนี่ได้เดินเข้าไปในห้อง 237 และเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ที่อ่าง ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนบีบคอแดนนี่ ภาพนั้นตัดไปที่หัวหน้าเชฟกำลังนอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน กรมอุตุบอกว่าพายุหิมะนั้นจะเข้าปกคลุมพื้นที่ในวันพรุ่งนี้ และจู่ๆหัวหน้าเชฟนั้นก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ซึ่งทำให้เขาเกิดอาการตัวสั่นและก็ตาค้าง ขณะเดียวกันแดนนี่ที่นอนอยู่บนเตียงของเขา ก็เกิดอาการแบบเดียวกันกับหัวหน้าเชฟ แดนนี่ตัวสั่นน้ำลายฟูมปาก ส่วนแจ็คก็ได้เดินเข้าไปที่ห้อง 237 และได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ในอ่าง เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นแจ็คเข้า เธอก็ลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำในสภาพเปลือยเปล่า แจ็คได้เผยให้เห็นรอยยิ้มอันวิปริตของเขาอีกครั้ง แจ็คนั้นค่อยๆเดินเข้าไปหาสาวสวยคนนั้น พวกเขากอดและจูบกันอย่างดูดดื่ม พอรู้ตัวอีกที ผู้หญิงคนนี้ก็ได้กลายร่างเป็นหญิงชรา ที่มีร่างกายเน่าเปื่อยและเหี่ยวย่น แจ็คค่อยๆถอยหลังหนีออกมา แต่หญิงชราก็เดินตามแจ็คมาอย่างไม่ลดละ และก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจ แจ็คตกอยู่ในภาวะหลอน เขาค่อยๆถอยออกมาจากห้อง แล้วก็ล็อกประตู ตัดกลับมาที่หัวหน้าเชฟนะครับ เขากำลังพยายามโทรไปที่โรงแรม แต่พายุหิมะนั้นก็ได้พังสายโทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว และทำให้เขาไม่สามารถติดต่อกับทางโรงแรมได้ แจ็คกลับมาที่ห้องของเขาในสภาพปกติ และบอกกับเวนดี้ว่าเขาไม่พบเจออะไรในห้องนั้นเลย จากนั้นแจ็คก็เข้าไปปลอบเวนดี้ที่กำลังกลัว เวนดี้นั้นสับสนเป็นอย่างมากเพราะรอยช้ำที่คอของแดนนี่นั้นเป็นของจริง แจ็คบอกเวนดี้ว่าไม่แน่แดนนี่อาจจะเป็นคนลงมือบีบคอตัวเองก็เป็นไปได้ เวนดี้เริ่มทนไม่ไหวกับโรงแรมแห่งนี้แล้ว เธอจึงบอกกับแจ็คไปว่า เธออยากพาแดนนี่หนีออกไปจากที่นี่ ภาพตัดมาที่แดนนี่นะครับ เขานอนอยู่บนเตียงอ้าปากค้าง แล้วก็เห็นภาพนิมิตอีกครั้ง แดนนี่เห็นประตูที่มีตัวหนังสือสีแดงเขียนอะไรเอาไว้บางอย่าง จากนั้นเขาก็เห็นภาพหน้าลิฟต์สีแดงอีกครั้ง เลือดจำนวนมากไหลทะลักออกมาจากห้องอย่างบ้าคลั่ง เหมือนกับอารมณ์ของแจ็คในตอนนี้ แจ็คบอกกับเวนดี้ว่าเขากำลังจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่เวนดี้นั้นก็เอาแต่สร้างปัญหาขัดขวางเขา เขายอมให้เวนดี้ทำลายชีวิตเขาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว พูดจบแจ็คก็เดินออกไปจากห้องและทิ้งให้เวนดี้ร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียว แจ็คเดินทำลายข้าวของเครื่องใช้จนไปโผล่ที่โถงทางเดิน มันถูกจัดแต่งเต็มไปด้วยลูกโป่งหลากสี ที่ดูเหมือนกับว่าโรงแรมแห่งนี้จะจัดปาร์ตี้ขึ้นที่นี่ ภาพตัดไปที่หัวหน้าเชฟเขาได้โทรไปหาตำรวจ หัวหน้าเชฟบอกว่าเขาติดต่อกับทางโรงแรมไม่ได้เลย จึงอยากให้ทางตำรวจช่วยวิทยุไปถามความเรียบร้อยกับโรงแรมให้กับเขาหน่อย ตำรวจนั้นก็ยินดีที่จะช่วย และก็บอกให้หัวหน้าเชฟโทรมาหาใหม่ในอีก 20 นาที กลับมาที่แจ็คนะครับ เขากลับมาที่บาร์เหล้าในห้องบอลลูน ครั้งนี้ในห้องนั้นเต็มไปด้วยผู้คนใส่สูทแถมยังมีวงดนตรีเล่นอยู่อีกด้วย บรรยากาศในงานนั้นคล้ายกับงานกาล่าดินเนอร์ แจ็คเดินปรี่ไปที่บาร์เหล้าและก็สั่งเหล้ากับบาร์เทนเดอร์คนเดิม แจ็คยื่นเงินให้กับบาร์เทนเดอร์ไป แต่เขาก็ไม่รับเงินของแจ็ค แจ็คถือแก้วเหล้าของเขาเดินไปรอบๆงานอย่างมีความสุข บอยคนหนึ่งในงานกำลังยกเครื่องดื่มไปเสิร์ฟ แต่บังเอิญชนเข้ากับแจ็คทำให้เครื่องดื่มนั้นหกใส่แจ็คจนเลอะเทอะ แต่แจ็คที่กำลังอารมณ์ดีอยู่ก็ไม่ได้โมโหอะไรเขา บอยได้พาแจ็คไปล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำในขณะที่บอยกำลังเช็ดตัวให้กับแจ็คอยู่ แจ็คก็ถามบอยไปว่าเขาชื่ออะไร บอยบอกว่าเขานั้นชื่อชาว แจ็คนั้นคิดอยู่สักครู่ และก็ถามว่า ชาวมีลูกมีเมียหรือเปล่า ชาวบอกว่าเขามีลูก2คนและเมียอีก1คน แจ็คนั้นก็จำหน้าชาวขึ้นมาได้จากในหนังสือพิมพ์ เพราะชาวนั้นเคยทำงานที่นี่ และชาวก็เป็นคนสับลูกเมียเป็นชิ้นๆ ก่อนที่จะยิงตัวเองตาย ชาวนั้นทำหน้างงอยู่สักพัก และบอกแจ็คว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาคิดว่าแจ็คเป็นคนที่ดูแลที่นี่ซะอีก แจ็คก็ยืน stun อยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นชาวก็บอกกับแจ็คว่าแดนนี่ลูกชายของเขาพยายามจะนำคนนอกเข้ามาที่นี่ แดนนี่นั้นมีพลังพิเศษอันทรงอานุภาพ และเขากำลังจะใช้มันขัดขวางแจ็ค จากนั้นชาวก็เล่าให้แจ็คฟังถึงเรื่องลูกสาวของเขา ลูกสาวของเขาขโมยไม้ขีดไฟมา และพยายามจะเผาโรงแรมแห่งนี้ ชาวก็เลยจัดการสั่งสอนลูกของเขาไป แต่เมียของเขาก็ดันเข้ามาขัดขวางเขาไว้ เขาก็เลยสั่งสอนเมียของเขาไปด้วยอีกคนหนึ่ง ตัดกลับมาที่เวนดี้นะครับ เธอกำลังประเมินสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงของโทนี่เพื่อนในจินตนาการของแดนนี่นั้นตะโกนร้องคำว่าเลือดออกมา เวนดี้จึงวิ่งเข้าไปหาแดนนี่ที่อยู่ในห้อง เมื่อไปถึง เธอก็กลับพบกับโทนี่แทน ตอนนี้โทนี่ได้เข้าสิงร่างของแดนนี่แล้ว เวนดี้พยายามเรียกสติให้แดนนี่กลับมา แต่โทนี่ก็บอกว่าตอนนี้แดนนี่ไม่อยู่ที่นี่ ภาพตัดกลับมาที่แจ็คนะครับ เขากำลังเดินตามเสียงวิทยุที่ตำรวจพยายามติดต่อกับโรงแรม จนมาถึงออฟฟิศของอัลแมน แจ็คเดินเข้าไปแล้วก็ถอดแผงวงจรวิทยุออกมาทำให้ตอนนี้วิทยุไม่สามารถใช้การได้ กลับไปที่หัวหน้าเชฟนะครับ เขาโทรกลับไปหาตำรวจเพื่อสอบถามความคืบหน้า แต่ทางตำรวจก็บอกว่าพวกเขาก็ไม่สามารถติดต่อกับทางโรงแรมได้เช่นกัน หัวหน้าเชฟวางสายกับตำรวจไปด้วยท่าทีเป็นกังวล ในวันรุ่งขึ้น หัวหน้าเชฟได้ขึ้นเครื่องบินเที่ยวแรกเดินทางมาที่โรงแรม เมื่อเขาลงจากเครื่องก็รีบโทรหาเพื่อนของเขาที่เป็นเจ้าของอู่รถ เพื่อให้เขาช่วยหารถลุยหิมะให้ หัวหน้าเชฟเช่ารถขับไปหาเพื่อนของเขาเพื่อเปลี่ยนรถ ระหว่างทางเขาก็พบว่าสภาพอากาศวันนี้มันเลวร้ายมาก มีหิมะปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ และมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเต็มไปหมด จากนั้นภาพก็ตัดไปที่เวนดี้กับแดนนี่ พวกเขากำลังดูการ์ตูนอยู่ด้วยกัน เวนดี้ก็บอกว่าเธอจะเข้าไปคุยกับแจ็คสักครู่ ให้แดนนี่กับโทนี่รออยู่ที่นี่ก่อน ก่อนเธอไปเธอได้ล็อกประตูห้องเอาไว้ และหยิบไม้เบสบอลติดมือไปด้วย เวนดี้เข้าไปหาแจ็คที่ห้องทำงานของเขา ในตอนนี้บรรยากาศที่ห้องทำงานของแจ็คนั้น ดูมืดมนกว่าเดิมมากๆ เวนดี้ไม่พบแจ็คที่ห้องทำงาน เธอเดินไปเดินมาอยู่ครู่หนึ่ง จนไปหยุดเข้ากับเครื่องพิมพ์ดีดของแจ็ค เธอได้ลองอ่านงานของแจ็คดู ปรากฏว่าแจ็คนั้นพิมพ์อยู่ประโยคเดียวซ้ำๆอยู่เต็มหน้ากระดาษว่าทำแต่งานโดยไม่ได้เล่นทำให้แจ็คเป็นคนหมองหม่น เวนดี้หันไปดูงานเก่าๆที่แจ็คทำทิ้งเอาไว้ ปรากฏว่ากระดาษทั้งปึ้งที่พิมพ์เอาไว้ ก็พิมพ์อยู่แค่ประโยคนี้ประโยคเดียว แจ็คนั้นค่อยๆย่องเข้ามาหาเวนดี้จากด้านหลัง แล้วก็ถามเธอไปว่าเธอชอบผลงานของเขาไหม แจ็คในตอนนี้นั้นดูหลุดลอยเป็นคนละคนอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเวนดี้ ส่วนแดนนี่นั้นก็ได้ยินเสียงทั้งหมดผ่านทางนิมิตของเขา จากนั้นเขาก็เห็นภาพลิฟต์แดงที่ท่วมไปด้วยเลือดกับประตูที่มีตัวหนังสือสีแดงอีกครั้ง เวนดี้ค่อยๆถอยหนีออกมาจากแจ็ค แจ็คพูดจาต่อว่าเวนดี้หาว่าเธอไม่ค่อยใส่ใจเขา แจ็คตอนเวนดี้ไปจนถึงบันได และบอกว่าเขาจะขยี้สมองเธอ เวนดี้พยายามเอาไม้เบสบอลออกมาป้องกันตัว แต่แจ็คก็ยังคงเดินเข้าไปหาเธอ เวนดี้นั้นไม่มีทางเลือกจึงทุบหัวแจ็คจนสลบ และก็ลากแจ็คเข้าไปในห้องครัว เพื่อขังเขาเอาไว้ในห้องเสบียง จากนั้นเวนดี้ก็หยิบมีดทำครัวที่อยู่แถวนั้นติดมือออกไป และก็นั่งร้องไห้อยู่ที่นอกห้อง พอแจ็คได้สติขึ้นมา ก็ขอร้องให้เวนดี้เปิดประตูให้เขา เวนดี้บอกแจ็คว่าเธอจะหนีออกไปจากที่นี่ แจ็คก็บอกเวนดี้ว่าเธอหนีไปไหนไม่ได้หรอก ไม่เชื่อก็ให้ลองออกไปเช็คดู เวนดี้ได้ยินดังนั้น จึงวิ่งออกไปดูรถหิมะที่ด้านนอก เมื่อไปถึงก็พบว่าแจ็คได้ทำลายรถคันนั้นทิ้งไปแล้ว ภาพตัดมาที่แจ็คนอนอยู่ในห้องเสบียงนะครับ ชาวได้เข้ามาเคาะประตู เพื่อปลุกให้แจ็คตื่นมาคุยกับเขา ชาวบอกผ่านประตูที่ล็อกอยู่ว่าแจ็คไม่สามารถจัดการตามที่คุยกันได้ แจ็คยังทุ่มเทไม่มากพอ ชาวสั่งให้แจ็คไปจัดการกับเวนดี้อย่างเด็ดขาด แจ็คนั้นก็สัญญากับชาวไปว่า เขาจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย และจากนั้นเสียงประตูเหล็กที่ขังแจ็คเอาไว้ก็ถูกปลดล็อกออกมา ภาพตัดมาที่หัวหน้าเชฟกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงแรม ส่วนแดนนี่ที่ถูกโทนี่เข้าสิงอยู่ ก็เดินมาหาเวนดี้ที่กำลังนอน เขาหยิบมีดที่เวนดี้วางเอาไว้บนหัวเตียงขึ้นมา จากนั้นก็เดินไปหยิบลิปสติกบนโต๊ะเครื่องแป้ง และนำมันไปเขียนข้อความสีแดงที่ตรงประตูห้องไว้ว่า Red Rum จากนั้นก็ร้องคำว่า Red Rum โดยเสียงโทนี่จนกระทั่งเวนดี้ตื่นขึ้นมา เธอรีบคว้ามีดออกจากมือของแดนนี่และเข้าไปกอดเขา จากนั้นเธอก็เห็นตัวหนังสือสีแดงที่แดนนี่เขียนผ่านกระจกว่า Murder หรือฆาตกรนั่นเอง จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมา ตอนนี้แจ็คกำลังเอาขวานจามประตูห้องอยู่ เวนดี้ที่ไม่รู้จะทำยังไง เธออุ้มแดนนี่วิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำและพยายามเปิดหน้าต่างระบายอากาศออก เพื่อจะหนีผ่านช่องนั้นไป เวนดี้สามารถส่งแดนนี่ออกไปได้สำเร็จ แต่ช่องระบายอากาศก็เล็กเกินไปสำหรับเธอ เธอบอกให้แดนนี่หนีไปซ่อนตัว ส่วนทางด้านแจ็คก็ทำลายประตูห้องเข้ามาได้สำเร็จ เขาเดินตรงมาที่ห้องน้ำและพบว่าประตูห้องนั้นถูกล็อกเอาไว้ แจ็คจึงเอาขวานจามไปที่ประตูห้องน้ำ เวนดี้ที่อยู่ในห้องน้ำก็กรีดร้องด้วยความกลัว ในมือเธอมีมีดอยู่ แต่เธอก็ไม่อยากจะใช้มัน แจ็คนั้นผ่าประตูออกมาจนเป็นร่องเล็กๆ ที่สามารถยื่นมือเข้าไปในห้องน้ำเพื่อปลดล็อกจากด้านในได้ เวนดี้ก็เอามีดเข้าไปกรีดแขนของแจ็คเพื่อขัดขวางเขาเอาไว้ นั่นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หัวหน้าเชฟนั้นขับรถหิมะมาถึงที่โรงแรมพอดี พอแจ็คได้ยินเสียงเครื่องยนต์จึงหยุดนิ่งไปสักพัก ภาพตัดมาที่แดนนี่นะครับ เขาวิ่งเข้าไปในห้องครัวแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในตู้เก็บของ ส่วนแจ็คก็เดินถือขวานไปที่ห้องครัวเช่นกัน เวนดี้พอเห็นแจ็คออกไปแล้ว ก็พยายามจะออกจากห้องน้ำแต่ประตูก็ดันติดทำให้เธอออกไปไหนไม่ได้ ทางด้านของหัวหน้าเชฟ พอจอดรถเสร็จเขาก็เดินเข้าไปในโรงแรม แจ็คนั้นได้ถือขวานดักรอหัวหน้าเชฟอยู่ และเมื่อได้ระยะแจ็คก็เอาขวานออกมาแล้วก็จามไปที่หน้าอกของหัวหน้าเชฟตาย ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แดนนี่นั้นกรีดร้องออกมา พอแจ็คได้ยินเสียงร้องก็เดินกระเพกออกตามหาแดนนี่ต่อ แดนนี่วิ่งหนีออกจากห้องครัวเพื่อเอาชีวิตรอด แจ็คเหลือบไปเห็นเข้าพอดีจึงรีบวิ่งตามแดนนี่ไป เวนดี้ที่เพิ่งออกจากห้องน้ำได้ก็ถือมีดตามหาแดนนี่อยู่เช่นกัน เธอวิ่งขึ้นบันไดไปจนถึงชั้นบนสุด เธอหันไปทางขวามือ แล้วก็พบกับห้องหนึ่งที่เปิดประตูอ้าเอาไว้อยู่ ในห้องนั้นมีสัตว์ประหลาดในชุดหมีกำลังกินไอติมผู้ชายคนหนึ่งอยู่ จากนั้นทั้งสองก็ลุกขึ้นมาจ้องหน้าของเวนดี้ เวนดี้นั้นช็อกจนทำอะไรไม่ถูก เธอรีบวิ่งหนีตามหาตัวแดนนี่ต่อ ส่วนแจ็คก็วิ่งตามแดนนี่มาจนถึงประตูหน้าโรงแรม เขาเปิดไฟที่นอกโรงแรมแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อแดนนี่ เมื่อเขาเห็นแดนนี่ แจ็คก็รีบวิ่งไล่ตามแดนนี่ไป แดนนี่วิ่งหนีเข้าไปในสวนวงกตแจ็ควิ่งตามรอยเท้าของแดนนี่เข้าไปยังไม่ลดละ ทางด้านเวนดี้ก็ยังคงตามหาแดนนี่ไม่พบ เธอวิ่งเข้าไปจนเจอศพของหัวหน้าเชฟใกล้ๆกับห้องแดง เวนดี้ออกอาการกลัวเป็นอย่างมาก แต่พอเธอหันกลับมา เวนดี้นั้นก็ต้องช็อกไปมากกว่าเดิม ชาวนั้นได้โผล่ออกมาในสภาพที่หัวโชกไปด้วยเลือด เวนดี้จึงรีบหนีเข้าไปในห้องแดง ปรากฏว่าข้างในห้องแดงนั้น มีห้องมืดอยู่อีกห้องหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกจำนวนมากกำลังนั่งกินเลี้ยงกันอยู่ในห้อง ทางด้านแดนนี่ก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ารอยเท้าของเขาทำให้แจ็คตามตัวเขามาได้ แดนนี่จึงรีบถอยหลัง เดินสวนรอยเท้าของตัวเอง และหนีไปอีกทางพร้อมกบรอยเท้าใหม่เพื่อหลอกแจ็ค ทางด้านเวนดี้ก็ยังคงวิ่งหนีทุกอย่างที่ตามหลอกหลอนเธออยู่ เธอได้มาพบเข้ากับลิฟต์แดงในนิมิตของแดนนี่เข้า และลิฟต์แดงก็เริ่มมีเลือดไหลท่วมออกมา เลือดสีแดงจำนวนมากกำลังไหลท่วมมาที่เวนดี้ แจ็คตามรอยเท้าของแดนนี่ออกมาจนสุดทาง ก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แจ็คหันซ้ายหันขวาก็ไม่พบกับแดนนี่เลย เวนดี้วิ่งหนีไปที่ด้านหน้าโรงแรม และไปโผล่ที่หน้าสวนวงกตพอดีทำให้เธอได้พบเข้ากับแดนนี่ที่วิ่งหนีแจ็คออกมา ทั้งคู่วิ่งเข้าไปกอดกัน ส่วนแจ็คนั้นไม่สามารถหาทางออกจากสวนวงกตไปได้ เวนดี้กับแดนนี่ขึ้นรถหิมะที่หัวหน้าเชฟขับมาหนีออกไป ทิ้งให้แจ็คนั้นร้องไห้ครวญครางในสวนวงกตอยู่คนเดียว และด้วยสภาพอากาศอันหนาวเหน็บด้านนอก ก็ทำให้แจ็คแข็งตายอยู่ในสวนวงกตแห่งนี้ และภาพก็ตัดไปที่โรงแรมอีกครั้ง บนผนังมีรูปถ่ายขาวดำอันเก่าแก่ ในนั้นได้มีรูปของแจ็คอยู่ด้วย เขาแต่งตัวหล่อเนียบในชุดทักซิโด ยืนอยู่ด้านหน้าสุดของรูป จากนั้นกล้องก็เลื่อนลงมา เผยให้เห็นตัวหนังสือที่เขียนอยู่ในรูปว่า โรงแรมโอเวอร์ลุก ห้องบอลลูน วันที่ 4 กรกฎาคมปี 1921 จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับหนังเรื่อง The Shining ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมเกียวและช่องแมวเล่าหนัง ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ